วัสดีด้วยผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE โอ้โห โอ้ยเสียงสดจริง โอ้โหนะฮะ JUMBOH GUITAR FIRE เนี่ย setup เนี่ยคุณไม่ต้องห่วงนะครับยังไงก็ได้ของดีนะครับนะอ่ะโอเค โอ้โหดีเลยมาแบบว่า มาเป็นแบบชัดๆเลยเลยกันนะครับอ่ะโอเคครับผมนะตัวนี้ <laughs> ก็เป็นการขายไปอีกแล้วนะครับใครที่จะซื้อของกับร้าน JUMBOH GUITAR FIRE เนี่ยแบบโอ้โหต้องแบบว่าต้องไวเลยนะอันนี้ไม่ได้คุยนะจริงๆต้องไวจริงๆยิ่งเป็น POD GO ช่วงนี้บอกได้เลยว่าของขาดตลาดเลยช่วงนี้แล้วที่สำคัญคือมือหนึ่งแพงด้วยนะครับมือหนึ่งเนี่ยนะครับสูงขึ้นด้วยนะโอ้โหใครมีหรือใครที่กำลังหาอยู่บอกได้เลยว่าต้องรีบนะบางคนเนี่ยถึงขนาดต้องมัดจำไว้ก่อนเลยนะครับนะและบางคนก็ต้องบอกว่าโอ้โหอย่างเช่นตัวนี้ก็เหมือนกันพี่ผมโอนเลยดีกว่าครับร้านพี่นี่ออกโคตรไวเลย <laughs> พอผมมาดูทีอ้าวไปแล้วเหรอว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องแบบต้องไวเลยนะครับนะไม่ได้คุยแต่มันเรื่องจริงนะครับ <laughs> คือมาเท่าไหร่ก็หมดนี่ผมรีวิวจนผมง่วงนอนดูนะฮะตาเติมผมเปื่อไปหมดแล้ว นะครับโอ้โหวันนี้ทำงานหนักจริงนะอ่ะจัดไป โอ้โหเป็นไงสุดจริงอะนี่แหละครับนะครับใครที่จะซื้อกับJUMBOH GUITAR FIREนะครับ ดูไว้เลยกันนะครับเรา เรียกว่ามีการตั้งเสียงแล้วก็ test ให้ดูแบบนี้เลยนะครับ คือมันปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยจริงๆแล้ว ของมาเพิ่งมาเย็นวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตเจ้าของใหม่ <laughs> หรือน้องชายเนี่ยรีวิวก่อนนะครับเพราะว่าอะไรใครซื้อของร้านเราคือเขาจะต้องเห็นรีวิวก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหคือมันมั่นใจ แล้วมันปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์แบบนี้แล้วมันใช้งานได้ปกติไม่ใช่ว่าเอ้ยเอ่อพี่เอ่อ test ของมาหรือยังครับอะไรหรือยังโอ้โหนะที่อื่นผมบอกได้เลยคุณไปซื้อได้เลยมันไม่มีหรอกครับใครจะมาทำแบบนี้ผมบอกได้เลยว่ามันเสียเวลานะครับและถ้าเกิดไม่ใช่มืออาชีพจริงๆจะมานั่งรีวิวแบบนี้มันยากมากเพราะว่าอะไรการปรับหนึ่งครั้งผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณไม่เป็นมืออาชีพหรือว่าไม่ขลุกกับมันเนี่ยมันปรับยากนะครับผมบอกถ้าถ้าสมมติคนไม่ใช่มืออาชีพอย่างผมเนี่ยแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีหมุนหมุนหมุนแป๊บเดียวเพราะว่าอะไร ผมรู้วิธีการปรับนะครับเพราะว่ามันผ่านมือผมมาไม่รู้กี่ร้อยตัวแล้วนะอ่าเนี่ยเขาเรียกว่ามืออาชีพคุณซื้อมืออาชีพคุณจะได้ความเป็นมืออาชีพแบบนี้เห็นไหมเนี่ยทุกปุ่มมาวอลลง volume ใช้ได้หมด เห็นไหมอ่าผมเปิดให้ดู เห็นปะเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเวลาคุณนั่งดูอยู่คุณก็รู้สึกเอ้ย มันมันของจริงว่ะเฮ้ยมันใช้ได้จริงๆเออมันไม่มีเสียด้วยว่ะถูกไหมเนี่ยครับนี่คือความชัดเจนผมบอกได้เลยครับใครที่จะซื้อร้านผมเนี่ยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แลกเปลี่ยนแลกเทิร์นอะไรกันเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณซื้อถูกร้านคุณอุ่นใจที่สุดแล้วจริงๆนะครับคุณไปซื้อที่อื่นคุณเอาตีนก่ายหน้าผากเลยขออนุญาตนะครับคุณจะได้ของหรือเปล่าวะโจรหรือเปล่าวะเอ้ายี่ได้โจรด้วยว่ะถูกป่ะ ไปซื้อกับโจรนะโอ้โหโอนตังมาแล้วทำไงพ่อแม่ด่าพี่น้องด่าแฟนด่าอีกนะ มีเยอะครับผมนะเห็นของถูกไง POD GO ขาย เก้าพัน เฮ้ยเฮ้ยถูกกว่ามีด้วยเหรอวะโอนไปปุ๊บเรียบร้อยโจรนะครับของถูกมีที่โจรนะจำไว้เลยนะจำไว้ขึ้นใจของถูกมีที่โจรของจริงมีที่ร้านJUMBOH GUITAR FIRE ผมบอกได้เลยราคาสมเหตุสมผลใครที่จะมานั่งรีวิวแบบนี้แล้วประสบคุณเขาต้อง สั่งสมประสบการณ์คือต้องซื้อเอฟเฟกต์มาเป็นล้านๆอ่ะคุณคิดดูนี่เอฟเฟกต์ในห้องผมนะแล้วก็ผ่านที่ผ่านมาในคลิปวิดีโอไปดูได้เลยในช่องผมมันผ่านมาเป็นล้านล้านบาท นะครับผมบอกได้เลยผมกล้าพูดได้เลยผมไม่อยากจะโชว์บัญชีนะครับคือมันผ่านมาเป็นล้านล้านแล้วคุณมันจะต้องเสียเงินขนาดนั้นซื้อมาเพื่อ เรียนรู้กับมันคุณลองคิดดูแล้วกันว่าวันนี้ประสบการณ์เราไม่ได้มีแบบเอ้ยแค่เอฟเฟกต์ตัวเดียวแล้วมาคุยไม่ใช่คือเราผ่านมาแทบจะทุกตัวแล้วคุณก็ไปดูได้เลยว่าเสียงของเราก็ เราไม่ได้คนเก่งแต่ว่าเราเป็นคนที่ขลุกกับมันคุณลองไปดูได้เลยเอฟเฟกต์ในช่องผมแต่ตัวเสียงมันจะคล้ายๆกันเวลาผมปรับมาเสียบหน้าตู้ใครบอกว่าเอ้ยเสียบหน้าตู้เอ้ยเสียงจะบี้นะอะไรอย่างงี้เนี่ย คุณฟังดูเห็นไหมมันบี้หรือเปล่าครับไม่บี้ครับผมนะฮะเนี่ยมันอยู่ที่คนปรับเป็นไม่เป็นคนรู้จริงไม่รู้จริงบางทีคุณอย่าไปฟังอ่าคนที่ไม่รู้จริงเยอะเอาจริงๆครับมันมีเยอะมากๆคนที่ไม่รู้จริงแล้วชอบพูดนะครับแต่ผมเนี่ยไม่ชอบพูดเท่าไหร่ <laughs> แต่ผมพูดมาก <laughs> ไม่ใช่ผมไม่ได้ว่าผมไม่อยากจะไปคอมเมนต์อะไรเวลาเขาเถียงกันหรือเขาตั้งกระทู้คำถามเฮ้ยเนี่ยอ๋อ POD GO เนี่ยเวลาเปิด cab sim แล้วหน้าตู้เนี่ยมันบี้มากเลยนะมันขอโทษนะครับนี่ cab sim อยู่นี่ครับคุณนี่เห็นไหมเนี่ยสี่ cab สี่คูณสิบสอง วี สามสิบ นี่เห็นไหมใส่ cab เนี่ยคุณดูเห็นเห็นเลยอ่ะนี่ผมให้คุณดูเนี่ยเห็นไหมแล้วเสียบตรงหน้าตู้อ่ะผมให้คุณดูอ่ะดูแบบชัดๆเลยจะได้หายข้อข้องใจว่าคนที่รู้จริงกับคนที่เป็นนักเลงมือคีย์บอร์ดอ่ะเห็นไหมเห็นไหมอันนี้สายเส้นเดียวนะเห็นไหมครับเนี่ยเสียบเข้านี่หน้าตู้เลยเห็นไหม Marshall นี่เห็นไหมครับหน้าตู้เลยไม่ได้เสียบ return เห็นไหมครับไม่มีบี้หรอกครับคุณถ้าเอฟเฟกต์ตัวไหนคุณปรับแล้วมันบี้ส่งมาให้ผมปรับเนี่ยเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูอันนี้จริงครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังจะสื่อให้เห็นว่าถ้าคุณซื้อกับมืออาชีพคุณได้ความมืออาชีพแบบนี้เขาจะแนะนำคุณแบบมืออาชีพไม่ใช่แบบนักเรียนนักเลงคีย์บอร์ดที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วก็ไปพิมพ์กันเนี่ยอย่างเงี้ยผมบอกผมเสียเสียใจเสียดายจริงๆจริงเวลาคนอื่นเขาเข้าไปอ่านต่อเฮ้ยเอาเป็นงี้เหรอเป็นงี้เหรออ้าว POD GO เสียบหน้าตู้แล้วบี้เหรอเฮ้ยไม่น่าซื้อเลยนั่นกลายเป็นของไม่ดีเห็นปะเนี่ยมันเจอคนไม่จริงพอมันเจอคนจริงเนี่ยเป็นเนี่ยโอ้เสียงโคตรดีอ่ะเห็นปะนี่นะครับผมกำลังจะสื่อให้เห็นเพราะว่าเห็นน้องๆไม่ใช่อะไรไม่ได้ว่ามาดราม่ากันนะคืออยากเล่าให้ฟังว่าเห็นน้องๆพี่ๆเนี่ยไปคอมเมนต์มันกันไปอะไรกันเนี่ยบางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้แต่คุณอาจจะรู้ไม่ถึงอ่ะนะครับนะเออมันมีพวกรู้อ่ะแต่รู้ไม่ถึงอะไรเงี้ยแล้วบางทีเนี่ยผมก็ไม่อยากจะไปสอนมวยหรือว่าจะไม่อยากจะไปโชว์อะไรหรอกนะแต่ว่าผมก็บอกว่าคุณโชคดีที่ซื้อของร้านผมและคุณโชคดีที่ได้รู้จักผมได้ดูคลิปผมการต่อเอฟเฟกต์ค่าหน้าตู้มันไม่มีบี้หรอกครับคุณนะครับมันบี้เพราะคุณปรับมันไม่เป็นนะครับคุณปรับมันไม่ถึงคุณปรับมันเป็นหรือเปล่าล่ะถูกไหมอย่างเงี้ยอย่างผมปรับเป็นผมจะถอดอ่ะถอดไอ้ไอ้ cab ชง cab sim บอกเห็นไหมมันก็คนละเรื่องกันเลยเห็นไหมเนี่ยอันนี้นี่ก็คือบี้มันไม่มี cab sim เนี่ยมันก็ไม่บี้หรอกแต่ว่ามันไม่เพาะนะครับเอออ่ะใส่ cab sim เห็นปะเนี่ยมันก็นวลหูมันฟังเหมือนแบบมีลำโพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับเนี่ยนะอ่ะโอเคนะครับมาเข้าเรื่องกันต่อ <laughs> น้องบอกโอ้มานั่งพี่จัมโบ้ฟังเมาส์มอยแล้วเนี่ยนะครับอยากให้รู้กันไม่ใช่นะอยากให้รู้ว่าของจริงเป็นแบบไงแล้วบางทีเนี่ยถ้าเราไปอ่านกันอย่างเงี้ยมันจะผิดพลาดเรื่องเรื่องนะเออผมเจอมาเยอะผมเจอมาเยอะแล้ว อ่ะใช้ได้ตั้งแต่ tuner เลยนะครับอ่ะกดค้างไว้อ่ะ tuner ให้ดู นะครับวันนี้เรารีวิวกันด้วย พี อาร์ เอส นะครับ เอส อี นะครับยี่สิบสี่เอ่อ พี อาร์ เอส Custom ยี่ พี อาร์ เอส เอส อี Custom ยี่สิบสี่ เออนี่ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยตัวนี้นะครับใครอยากได้หรือน้องชายอยากได้นะบอกได้เลยนะครับพี่จัมโบ้ เปลี่ยนสายให้เรียบร้อยดูโหโคตรใหม่เลยมันสวยมากเลยคุณดูดิเห็นปะ คือมันสวยมากอะนะครับเราขัดเฟดขัดอะไรให้เรียบร้อยนะครับใครซื้อของกับเราเนี่ยมันคือเขาจะต้องเล่นได้เนียน ตัด single coil ได้นะฮะ เห็นปะเห็นปะ เนี่ยเห็นไหมครับ จะเป็นอย่างนี้อ่ะเสียงเสียงอ่ะคอรัส กดลงไป เนี่ยอันนี้เขาเรียกของจริงเห็นไหมทำให้ดูนะอ่ะเสียงเสียงอ่ะ rhythm ก็เหมือนกัน อันนี้คือ rhythm ไม่ได้โซโล่นะโซโล่อันนี้นะ เห็นปะอ่ะตั้งให้อีกไม่พอนะครับไม่พอหรอกครับนะเรานี่ก็ชอบแถมอยู่แล้วนะครับใครซื้อขายกับเราเนี่ยนะต้อง นอกจากจะมีความชัดเจนแล้วก็ยังแบบว่าพูดมากด้วยแล้วก็ชอบแถมด้วย <laughs> นะครับผมรู้ตัวผมเลยผมพูดมากใช่ไหม <laughs> โทษ พูดมาชิบเป่งเลยนะครับตอนนั้น โอ้โหจะพูดอะไรของมันนักหนานะครับแต่ก็แน่นอนครับถ้าเกิดเราไม่พูดคุณก็ไม่เข้าใจจุดประสงค์ของเราคุณก็ไม่เข้าใจความในใจที่ผมกำลังจะส่งให้คุณถูกป่ะเออนะครับนะคุณมีความจริงใจมันจะแบบนี้แหละมันจะพูดแบบตรงๆเอาจริงๆนะครับคุณอยากเจอว่าถ้าซื้อไปปุ่มพังไม่รับเคลมอยากประจานก็ประจานไปดินะครับอยากจะเป็นโจรก็เป็นโจรไปดิเอาอย่างนั้นไหม นี่นะครับคือการค้าขายของคนส่วนใหญ่ในกลุ่ม ขาย ประมาณว่าแบบกูอยากขายได้ปัญหาเป็นยังไงกูไม่รู้เดี๋ยวค่อยแก้ขอให้กูขายได้ได้เงินก่อนอ่ะ มันเป็นแบบนี้ครับคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะซื้อขายในกลุ่มคุณต้องดูดีๆนะ คุณโชคดีคุณได้ของดีก็ดีไป แต่ถ้าคุณโชคร้ายคุณไม่ได้ของคุณได้ของไม่ดีไปถึงนะโอ้โหเวอร์ลงเวอร์ลุ่มใช้ไม่ได้ปุ่มเปิ่มกดไม่ได้ไม่รับเปลี่ยนไม่รับเคลมซื้อแล้วซื้อเลยเนี่ย มันเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูดีๆนะครับอันนี้เตือนกันไม่ได้ว่ามาดราม่าอะไรกันนะแต่เตือนกันนะเพราะว่า หลายๆคนเนี่ยเจอแล้วก็มาปรึกษาผมเยอะพี่เนี่ยทำยังไงพี่ผมโอนไปแล้วเขาไม่ส่งของพี่ทำยังไงโอ้โหเพียบ ทุกวันครับพี่น้องนะครับซื้อกับผมนะครับบอกบางทีเลยซื้อกับผมแพงกว่าร้อยสองร้อยนะครับไม่ซื้อครับไปซื้อโจรพอซื้อโจรเสร็จปุ๊บโอนไปเสร็จแล้วพี่จัมโบ้โหลุงนี่ซื้อกับพี่ก็ดีแล้วจบกว่าอ้าวอ้าวเป็นอย่างนั้นอีกเอ้ย แล้วเองโอนไปยังโอนแล้วพี่โดนดอกแล้วดอกแล้วพี่โอ้ไปแจ้งความมาแล้วกันไอ้น้องเอ้ยพี่ช่วยเองไม่ได้วะเพราะว่าเพราะว่าพี่บอกเองแล้วไงอย่าเห็นแต่ของถูกของจริงมันอยู่ที่นี่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยของถูกมันไม่ เราก็ไม่รู้อีกเลยว่ามันเป็นโจรหรือมันมีของหรือเปล่าถ้ามันมีจริงก็อย่างที่บอกไปคุณโชคดีเพราะว่าจะให้เขามานั่งรีวิวแบบนี้มันไม่ได้หรอกคือมันต้องเป็นมืออาชีพจริงๆแล้วมันค่อนข้างจะใช้เวลาผมบอกได้เลยไลฟ์ใช้เวลาและใช้ประสบการณ์ด้วย คือนั่งรีวิวรีวิวได้ไหมรีวิวได้ก็คือกดปุ่มรีวิวได้แต่ว่าถ้ารีวิวเสียงต้องเป็นผู้มีประสบการณ์จริงๆอันนี้จริงๆไม่ได้ไม่ได้คุยแต่ว่า คุณก็ลองดูดิอ่ะคุณลองคุณเจอมืออาชีพก็ดีไปไงแต่มันน้อยมากอ่ะคุณมืออาชีพจะมานั่งรีวิวแบบนี้เพราะมันเสียเวลาบอกตรงแต่มีผมเนี่ยยอมสละเพื่อให้คุณเนี่ยสบายใจที่สุดนี่คือ จิตใจของ JUMBOH GUITAR FIRE บอกได้เลยใครซื้อผมเนี่ยโคตรอินมากเอาจริงๆนะผมพูดเองผมก็ยังรู้สึกดีใจตัวเองเลยว่าเฮ้ย เราทำให้คนอื่นเขาอ่ามั่นใจเราได้ขนาดนี้เลยบางคนเนี่ยโอนมาก่อนนะอย่างน้องเนี่ยยังไม่ได้ส่งของเลยโอนมาก่อนเลยเห็นไหม เงินเกือบอะไรเท่าไหร่หมื่นสองเงินเกือบหมื่นสองนะตีสักหมื่นสองอ่ะ เป็นคุณคุณกล้าโอนให้คนอื่นหรือเปล่าถามใจตัวเองดู นะคุณกล้าโอนให้คนที่ไม่มีโปรไฟล์หรือเปล่าถามใจตัวเองดูเห็นไหมคุณไม่กล้าหรอกผมตอบแทนได้เลย นะแต่ทำไมเขาถึงกล้าโอนให้ผมเพราะว่าผมเนี่ยมีรีวิวชัดเจนแบบนี้ไงแล้วก็พูดจาตรงๆแบบนี้นะคนพูดตรงๆไม่มีไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมีสคริปต์นะครับคือพูดออกมาจากใจทำอะไรเนี่ยแม้ผมตั้งเสียงให้เนี่ยผมก็ตั้งออกมาจากใจทำเขาเรียกว่าทำมาจริงๆนะ เห็นปะเนี่ยตั้งให้เห็นเห็นเลย เห็นปะ นี่แหละครับนี่คือความจริงใจของร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ใช้งานได้ปกตินะครับอ้าวโอเคจัดไปนะครับให้กับน้องชายสุดหล่อเลยกันนะครับนะก็ชื่นชอบตัวนี้ก็จัดได้เลยเลยกันนะครับนะพี่จัมโบ้ก็เป็นคนแบบตรงๆแบบนี้แหละนะครับ คือวันนี้เราค้าขายกันเนี่ยเราค้าขายกับคนตรงๆอ่ะผมว่าโคตรดีแล้วแล้วคนจริงใจเนี่ยพูดแบบฉะฉานอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าน้อยคนมากที่จะมาโชว์พูดอะไรกันแบบนี้เป็น present แบบนี้เป็นเรื่องเป็นราวแบบมันยากมากนะครับผมบอกได้เลยนะถ้าเขาไม่มืออาชีพพอเนี่ยจริงๆครับอันนี้เรื่องพูดเรื่องจริงเขาจะมาตั้งเสียงโชว์คุณหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีเนี่ยต้องทำการบ้านมาเป็นเดือนเป็นวันเป็นชั่วโมงกว่าจะได้แต่หนึ่งตัวของผมเนี่ยบอกได้เลยว่าวันหนึ่งผมรีวิวห้าตัวเนี่ยอย่างต่ำเลยนะครับ คือเอามาถึงตั้งปุ๊บรีวิวตั้งปุ๊บรีวิวตั้งปุ๊บรีวิวได้เลยอ่ะอ่าแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกมืออาชีพคือปรับตัวไหนก็ได้เสียงประมาณนี้นะครับซื้อมืออาชีพจัดไปได้ของชัวร์ได้ของจริงซื้อขายแลกเทิร์นสายกีตงกีตาร์มีหมดจัดไปครับ